เวลาที่เปิดรางถ่านเนี่ย นี่ งอ เป็นรางถ่านแบบนี้นะครับ เอาถ่านใส่ไมค์ลอย Sherman MIC 444 บอกเลยว่าเท่มากนะครับ 9,990 ที่ผมบอกว่ามันเท่มากๆ มันเหมือนกับไมค์รุ่นแพงๆเลยนะครับ การดีไซน์การออกแบบ รวมถึงวัสดุที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าแน่นหนาดีนะ น้ำหนักกำลังดีนะครับ แล้วก็มี hard case ให้ด้วย เป็นกระเป๋าสำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับ ของแถมอื่นๆนะครับ หูยึด rack 2 อัน ถ่าน 2 ชุด สายสัญญาณ TS อย่างนี้ให้ 1 เส้นนะครับ มีฟองน้ำสำหรับครอบหัวไมค์ให้ 1 ชุด กันกลิ้งให้ 2 อัน เดี๋ยวมาดูเรื่องสเปคกันคร่าวๆกันดีกว่านะครับ คลื่นที่ใช้เป็น 2 ช่วงคลื่นใหญ่ที่สุดที่ไมค์ลอยใช้ตอนนี้นะครับ 694ถึง703 และ 748ถึง758 นะครับ มีช่องสัญญาณให้ใช้เนี่ยมากถึง 160 ช่องสัญญาณเลย แล้วก็มีฟังก์ชันสแกนคลื่นอัตโนมัติด้วยนะครับ โดยการที่เรากดเซตค้างนะครับ แล้วก็กดเซตไปจนกว่าจะอยู่ที่ฟังก์ชันสแกนนะครับ แล้วก็กด up หรือ down เขาก็จะสแกนคลื่นที่ช่วงว่างที่สุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไมค์มา sync ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้แตกง่ายๆนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ตัวเสียงก็จะเน้นไปทาง mid low เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ มีน้ำเสียงที่ค่อนข้างหนา ทดสอบก็เอาไว้ใช้สำหรับงานร้องคาราโอเกะในบ้านนะครับผมหรือว่างานสำนักงานต่างๆ ห้องประชุมห้องสัมมนาผมว่าตัวนี้เหมาะเลย